สวัสดีค่ะ หน้าตาแม่อาจจะทรุดโทรมนิดเพราะว่าเพิ่งตื่นนะคะ เพราะว่าก็นั่งรถทางไกลไปต่างจังหวัดค่ะ ไปจังหวัดไหนคะป๊า
ปทุมธานี
ปทุมธานี คือมาแค่
เฮ้ยแต่มันไกลมากนะ
มันไกลนี่นั่งรถจากบ้านเรามานะ มาเนี่ยแม่หลับไปรู้สึกว่าหลับนานมากยังไม่ถึงเราจะไปแค่รังสิตคลอง 15แค่เนี้ยทำไมมันไกลจังก็ไม่รู้ว่าหลับแล้วหลับอีกปวดคอไปหมดเลยเนี่ย ก็คือเราจะไปซื้อต้นไม้ใหญ่ค่ะทำไมต้องซื้อคะต้นไม้ใหญ่ในเมื่อเรามีทีมจัดสวนแล้วค่ะป๊า
อยากจะลองฝีมือค่ะ
ป๊าเขาอยากไงเขาเป็นความอยากคืออยากทุกอย่างแหละนอกจากผันตัวเองไปเป็นผู้รับเหมาแล้วยังจะผันตัวเองไปเป็นจัดสวนอีกคือเหมือนอยากจะทำเองทุกอย่างแล้วแม่ก็บ่นอุ้ยนี่เริ่มมีต้นไม้ข้างทางแล้วนะคะแม่ก็บ่นว่าป๊า จะไหวไหมจะจัดต้นไม้เองคืออยากจะจัดต้นไม้เองอันนี้ให้ดูข้างทาง คือต้นไม้ส่วนที่เราจะจัดเองเนี่ยจะเป็นต้นไม้หน้าบ้านแล้วก็ที่อุ้ยเนี่ยต้นไม้ใหญ่ที่เราจะมาดูเนี่ยก็จะเป็นเหล่าต้นไม้ใหญ่ใช่ไหม จัดสวนก็ยังจัดบนบ้านอยู่แล้วป๊าก็บอกว่าถ้าให้เขาจัดหน้าบ้านด้วยเนี่ยงบมันสูงไม่ไหวไงก็เลยแบบว่าตัดออกเดี๋ยวจัดเองจะได้ประหยัดงบแต่แม่คิดว่านะไอ้ตัดออกประหยัดงบแล้วจัดเองเนี่ยมันจะงบบานกว่าเดิมหรือเปล่าป๊าในบ้านอ่ะตอนแรกอยากจะจัดเองด้วยนะแบบพอเหอะแม่ห้ามไว้ให้คนผู้เชี่ยวชาญทีมจัดสวนเขาจัดไปน้ำตกเนี่ยทำเองต้องตายแน่ๆเลยนะคะฉะนั้นวันนี้ สรุปก็คือจะจัดเองเฉพาะตรงหน้าบ้านถ้ามันตายจะได้เปลี่ยนง่ายหน่อยค่ะเพราะเขาบอกว่าต้นนี้เขาชอบ มันใบเล็กๆแล้วมีลีลาเป็นกิ่งมันหยิกไปหยิกมานะ ก็เลยลงมาดูส่วนแม่นั้นนั่งดูอยู่ในรถ <laughs> ต้นอะไรคะ
ต้นที่ฟ้าชอบสวย แก้วเจ้าจอม
อ๋อสวยดีสวยดี
อุ้ยแต่ราคามันสูง
มีดอกไหม
ต้นนี้จะเพิ่งออกดอกไป
31,000
ฮะ จริงเหรอ
30,000
ใช่แก้วเจ้าจอมจะราคาสูง
เหรอ
ตรงๆอ่ะก็เป็นแก้วเจ้าจอมเหมือนกันแค่ 6,000 กว่าบาทแต่แก้วเจ้าจอมอันเนี้ยที่มันหยิกๆๆๆเนี่ยมัน 30,000 เพราะว่า ฟอร์มมันไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับลักษณะฟอร์มของต้นด้วยแบบเนี้ยมันเลยแพงกว่าร้านที่สองอันนี้ต้นอะไรคะ
แก้วเจ้าจอมเหมือนเดิม
ใช่ใบเล็กๆแบบนี้นะ แก้วเจ้าจอม อันนี้ต้นใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะฮะ ใหญ่โตมโหฬารมากดูดิดูดิ ต้นอะไรก็ไม่รู้เนาะ อันนี้น่าจะเพิ่งเอามาลงเนาะมันยังไม่มีใบอ่ะใช่ป่ะแบบเนี้ยเพิ่งย้ายมาจากต่างจังหวัดอ่ะ เวลาเราจะขนย้ายต้นไม้พวกนี้นะเราต้องใช้ไอ้รถเครนนะรถบรรทุกอย่างเงี้ยแล้วเขาจะมีเครนเห็นไหมเครนสีน้ำเงินเนี่ยแล้วก็คือหนีบต้นไม้ขึ้นมาเพราะว่ามันไม่สามารถใช้แรงคนยกได้เพราะว่าตัวตุ้มมันนี่คือหนักมากคืออันนี้ยังเป็นต้นเป็นอยู่นะแต่เขาตัดใบทิ้งหมดใช่ไหมเพื่อขนย้ายนี่ไงนี่ไงเนี่ยเพิ่งย้ายมาทางนั้นนะ ฮะ
เปรี้ยวขาว
เปรี้ยวขาวคืออะไร ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ตอนนี้เราไปสอบถามคนแถวนี้เขาบอกว่าตรงนี้เขาเรียกคลอง 13เนี่ยมีหลายต้นที่ดูน่าสนใจนะป๊าป๊า มีแบบต้นเอียงๆอยู่ด้วยสำหรับเอาไว้ปลูกแบบแล้วแต่พื้นที่ของเรางานบางทีพื้นที่ของเราต้องการเอียงใช่ไหม เห็นไหมต้นเนี้ยเอียงเชียว ก็จะมีพวกต้นนี้ <laughs> เรียกต้นนี้ต้นนั้นนะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไร
นี่จิกน้ำเนี่ยที่มีสร้อยแดงๆห้อยมาเห็นไหม
จิกน้ำอันนี้เหรออ๋อ อันนี้ใช่ไหมนี่ต้นใหญ่ใช่ไหม ไอ้สร้อยแดงๆคือดอกมันเหรอ
ใช่
อุ้ยสวยนะมีต้นเล็กๆมา ลองไปดูไหม ต้นใหญ่มากอันนี้ไม่ได้นะคะมาปลูกบ้านเราไม่ได้ไม่มีที่ เนี่ยดูดิมันสวยเนาะมันมีแบบห้อยๆห้อยๆอะไรลงมาด้วยอ่ะ
อืม ก็ปาว่าจะเอาจิกน้ำต้นหนึ่ง
มันคือจิกน้ำเหรอ แต่จิกน้ำแบบต้นเล็กก็มีใช่ไหม คือต้นไหนอ่ะดูดิต้นนี้ใหญ่เกิน
นี่เหมือนมีอีกต้นใหญ่อยู่นะ
อุ้ยดูต้นนี้ดิใหญ่เริ่มเทิ่มเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเราอยากได้ต้นหลิวมาอยู่ที่ไหนคะ
คลอง15
ไปเดี๋ยวไปต่อนะคะอุ้ยข้างนู้นมีต้นสนเต็มเลยอ่ะ
ไม่เอา
ฮะสวยดีคนละแนว ตรงนี้คือเสม็ดแดงเสม็ดแดงก็คือที่กิ่งมันแดงๆใช่ไหมต้นมันแดงๆด้านในที่เห็นเป็นใบเล็กๆที่ติดกับนั้นมันคือน้ำเต้าใช่ไหม น้ำเต้าต้น โอ้เยอะมากเลยอะ ดูต้นพุดนี่แม่ว่าต้นนี้สวยเนี่ยต้นเนี้ย มันเหมือน ลำต้นมันสวยดีแต่ป้าเขาไม่เห็นดู
เนี่ยต้นนี้ก็ได้คุณแม่
คืออันไหนที่เราชอบเราก็จะไม่ชอบแน่เลยฮะ
เนี่ยเทียบกับแก้วเจ้าจอมอันไหนสวยกัน
อันนี้มันมีดอกสีขาวด้วยน่ารัก
แก้วเจ้าจอมก็มีดอกเหมือนกัน
ไม่เคยเห็นดอกมันเลยเมื่อกี้เขาบอกว่าดอกออกไปแล้วเราจะเชื่อได้ยังไงอะ นี่โอ้โหดอกร่วงเต็มเต็มใต้ต้นเลย
มันก็ฟอร์มคล้ายๆกันนะกับแก้วเจ้าจอมอ่ะเป็นลีลาหน่อย
ใช่ใช่ เนี่ยดูดิ แล้วไม่ใบมันน้อยจังอ่ะจริงๆมันจะเยอะกว่านี้มาถ้ามันสมบูรณ์อ่ะ
เยอะนะ นี่พุทธอะไรครับ
ต้นพุธค่ะ
พุทธอะไรครับ
ต้นหันค่ะ
พุทธกังหัน
พุทธกังหันใช่ไหม
อันนี้ปกติเดี๋ยวใบจะเยอะกว่านี้หรือประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะใบมันจะเยอะกว่านี้ อันนี้มันแตกใบใหม่ค่ะ
อ๋อเพิ่งแตกใบใหม่ อันนี้พุดกุหลาบ อันเนี้ย มันใบมันไม่เหมือนกัน
แต่พุทธกังหันมันใบมันจะเล็กกว่าเราปลาชอบมากกว่า
ใช่ นี่ใบเล็กพุดกังหันอันนี้พุดกุหลาบ
อย่างต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
พุดกุหลาบมั้งใช่ไหม
อืม
วิดอกเขาก็สวยดีนะมีดอกข้างบนสีขาวๆไกลๆอยู่ นี่ให้ดูดอกแต่ว่าเดินลงไปไม่ได้นะมันเป็นแฉะๆใช่ไหม นี่ไงอ๋อนี่ไงนี่ไงวิดอกสวย
อืม
แต่ว่าใบมันโกนๆอ่ะเดี๋ยวมันจะเยอะกว่านี้มะน่าจะเยอะนะเพราะตรงนี้เหมือนต้องแตกใบหมดเลยใช่ป่ะ เนี่ยตรงนั้น เดินกันดูชมกันเพลิดเพลินร้อนจีนะคะเนี่ยอะไรนะป๊าป๊า ก็สวยดีแต่ว่า
ปลาชอบฟอร์มกิ่งนะกิ่งมันดูใหญ่ไปกิ่งใบหินมา
แต่ว่า ดูใบมันจะเยอะกว่านี้ใช่ไหมเราติดที่ดูใบมันน้อยไป นี่ไงมีต้นเล็กๆเต็มไปหมดเลย
อืมต้นกุหลาบ
แต่ว่าต้นเมื่อกี้สวยกว่านะ
อืมมันแพงกว่า
ต้นเมื่อกี้สวยจริง ชงโค
ตรงครัว
ใช่ที่ข้างบ้านเราปลูกหลายต้นหลายบ้านเลยนะ
อืม
ติดกับบ้านเราก็ปลูกถัดไปก็ปลูกเราเห็นแล้วมันออกดอกสีชมพูสวยเชียว
แต่ฟอร์มต้นไม่ค่อยสวยเนาะ
อันนี้เหลืองนี่ตาเบบูย่าใช่ไหม
ใช่
หลายต้นมากที่โกนพอโกนแล้วเราจะไม่รู้แล้วมันคืออะไรอ่ะเนี่ยโกนเต็มไปหมดเลยอ่ะ โกนนี่คือเหมือนมันเพิ่งมาลงอ่ะเนาะ มันเพิ่งมาลง
หรือมันเพิ่งจะตายก่อน
หรือมันเพิ่งตาย <laughs> ไม่รู้ บอกแล้วว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญต้นไม้ มาดูนี่ไม่รู้นะเกิดคนขายบอกอ๋อเนี่ยมันเพิ่งมาลงมันก็เลยยังไม่แตกใบ กับบางทีมันอาจจะกำลังใกล้ตายแล้วเขาบอกงี้เปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหม ย้ายมาคลอง14เมื่อกี้เราอยู่คลอง13ใช่ไหมแล้วก็ย้ายมาคลอง14มาดูเนี่ยเหรอใบแหลมๆต้นอะไรอ่ะ
มันก็ไม่ได้สวยมากนะ
มันก็สวยดีนะใบมันแปลกดี เห็นไหมมันแหลมๆแล้วก็ชอบนะแต่ดูมันตัวต้นใหญ่มากเลยเธอดูดิโอ้โห
ก็มีหลุมใหญ่ใส่ได้
โคนมันมีตั้ง1 2 3น่าจะสวยจริง
อ๋อ
มันดูมีอะไรไงมันดูไม่แบบธรรมดาเหมือนไอ้พวกต้นพุทธอะไอ้พวกต้นพุทธ
งั้นน้องมาละ
สวยต้นยอดอ่อนทั้งหมดก็สวยเห็นไหมแจงอ๋อต้นแจงอ๋อทำไมเนี่ยไม่รู้จัก
แดง
นี่คือตีนเป็ดฝรั่งนะคะ คือมันเป็นตระกูลเดียวกับน้ำเต้าหรือเปล่าไม่รู้อะแต่เขาบอกว่ามันก็แบบคล้ายๆกันแหละอะไรเงี้ย ว่าคือตีนเป็ดฝรั่งมันจะต่างกันที่ใบอะไรประมาณนี้ใบลีใบแฉก มีดอกด้วยนะคะนี่ดอกน่ารักจัง นี่คือตีนเป็ดฝรั่งนะ อ่ะเจอต้นที่ถูกใจ
จิกน้ำ
จิกน้ำอันเนี้ยมันเป็นแบบว่า
25,000
25,000มันเป็นแบบว่า โค้
ลีลา
งอะไรอย่างงี้ปาเขาอยากเอาไปปลูกแล้วให้มันเหมือนโค้งคุมไปถึงตรงหน้าบ้านตรงลานจอดรถใช่ปะไอ้ตรงที่เขาจอดรถอ่ะ คือต้นจิกน้ำปาชอบมาก
แล้วอย่างนี้ลดได้เท่าไหร่ครับ
เริ่มมีการต่อรองราคากับคนขาย
แต่จริงๆปกติ
อ่ะแล้วแจ้งแม่ปาจะเอาไหม ปาไม่สนใจมาจิกแล้วเนี่ยดูดิมันเอียงแล้วก็เลยว่ามันต่ำไปไหมโค้งต่ำมันเตี้ยแต่ปาบอกว่ามันสามารถดันขึ้นให้มันขึ้นอย่างนี้ได้
เดี๋ยวแล้วมีค่ารถและค่าลง
อะไรอย่างงี้ ก็สวยดีนะ ตอนนี้เราหาต้นไปไว้ใต้ต้นจิกน้ำอันนั้นป๊าก็มาเจอพุดกุหลาบอันนี้มันน่าจะเหมาะเพราะว่ามัน
เตี้ยๆดี
เตี้ยๆแล้วมันมีลีลาแล้วมันแล้วมันแบบว่าโคนต้นก็อ้วนๆหน่อยเนาะ
มีการแตก บางต้นมันสูงขึ้นมาอย่างนี้
บางต้นโคนมันผอมๆต้นนี้ก็สวยนะปาเนี่ย
ใช่ใช่คู่กันเนี่ยดูมีลีลาหน่อย
เนี่ย ใช่ดูมีลีลา อย่างนี้งี้งี้สวยดีคุณเจอต้นนี้เป็นต้นน้ำเต้านะน้ำเต้าต้นมั้ง คิดว่านะ <laughs> ผิดอีกหรือเปล่า มันสวยพอดีกับตำแหน่งที่ด้านขวาของบ้านนะคะ ความสูงอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย เนี่ยแล้วก็ชอบด้วย เดี๋ยวกำลังไปดูคนขายอยู่นะคะ ไม่มีคนขาย หลังจากที่ลงไปสำรวจ ร่วม10 ล้านแล้ว <laughs> ป๋าก็ยังคงมุ่งมั่น เจอตรงไหนชอบก็ยังลงไป แม่เริ่มไม่ลงแล้วนะคะ คือตอนนี้หัวมันลอกถลอกมันไหม้ไปหมดแล้วเนี่ย